กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ร่วมกับ สมาคมนักเรียนทุน พสวท ภูมิใจเสนอ Sci-Fi ฉลาดคิด วิทย์มีคำตอบ
โอมจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปัตตภี <laughs> ไม่ใช่สิ ดวงความรักวันนี้จะเป็นยังไงไหนเช็คสิ ไพ่ The Sun ไพ่ The Sun แสดงว่าความรักวันนี้เนี่ย <laughs> เป็นยังไงล่ะโอ้ยจำไม่ได้ ไพ่ The Sun เดี๋ยวนะหน้าไหนกันนะ
<coughs> น้องทิพย์ครับ
อ้าวด็อกเตอร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จะเปลี่ยนอาชีพเป็นแม่หมอแล้วครั้บ
โอ ยยังค่ะดรชินพอดีเมื่อวันก่อนหนูไปดูดวงมา
<laughs> ครับ
แล้วหมอดูเขาทักหนูแม่นมากก็เลยอยากจะลองฝึกดูเองบ้างก็เลยไปซื้อคู่มือมาค่ะ
อือหือ ตก แล้วดูแล้วแม่นบ้างไหมครับ
ส่วนใหญ่ที่ไปดูเกิน 90% หนูว่าก็แม่นนะคะ
ถ้าผมบอกว่าผมรู้ว่าทำไมมันแม่น อธิบายได้ด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ สนใจจะฟังไหมครับ
ต้องรบกวนดรไขความกระจ่างให้กับพวกเราชาวไซไฟแล้วก็หนูด้วยนะคะ
ได้เลยครับ ได้ครับ ยินดีครับ
ไปค่ะ
ไปครับ
ดรชินคะอะไรคือกลเม็ดสร้างความแม่นยำในการดูดวงอะคะ
โอ้กลเม็ดนี่มีเยอะเลยนะครับเคยมีคนทำวิจัยแล้วก็พยายาม
อืม
รวบรวมจัดหมวดหมู่นะครับ บอกว่ามีตั้ง 34 วิธีด้วยกัน ก็เอาย่อๆสั้นๆ ยกมาสัก 3 ตัวอย่างแล้วกันนะครับ ก็คือ เหมารวมกำกวม แล้วก็ลวงว่าดี เอาเหมารวมก่อน
ค่ะ
เหมารวมเนี่ยก็คือมันจะมีคำบางคำซึ่งจริงๆแล้วเป็นคำซึ่งไม่จำเพาะเจาะจงเลย แต่ว่าเวลาเอามาพูดเนี่ยใช้ในการทำนายเนี่ยเราเองจะรู้สึกเลยว่ามันจำเพาะเจาะจงนะครับ
อืม
เรื่องนี้ศึกษากันเยอะเลยทางจิตวิทยาเนี่ยมีศัพท์เฉพาะเลย เรียกว่าเป็นปรากฏการณ์โฟเรอร์หรือว่าปรากฏการณ์บาร์นัมคำว่าโฟเรอร์เนี่ยเป็นชื่อของนักจิตวิทยาซึ่งศึกษาเรื่องนี้
ค่ะ
ส่วนบาร์นัมเนี่ยเป็นชื่อของนักธุรกิจซึ่งมีกิจการหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
เขามักจะมีคำพูดติดตัวเขาซึ่งคนจะได้ยินเขาพูดคือเขาบอกว่า เรามีอะไรบางอย่างซึ่งเหมาะกับทุกคน
อืม
ไอ้คำพูดตัวนี้ครับเป็น keyword ก็คือว่า มันมีคำทำนายบางอย่าง ซึ่งทายไปแล้วเนี่ยทุกคนบอกเฮ้ยใช่
มันต้องใช่
ฉันนี่เอง
แต่เมื่อกี้เห็นด็อกเตอร์พูดถึงปรากฏการณ์โฟเรอร์กับบาร์นัมจริงๆอันนี้มันเป็นยังไงอะคะ
เมื่อกี้เกริ่นไปสั้นๆ ทีนี้ถ้าอยากให้เห็นจริงเนี่ย คงต้องใช้วิธีทดสอบจริงๆ
ค่ะ
วันนี้เลยเตรียม
ว้ายมีบททดสอบให้หนูด้วยเหรอคะ
ใช่มีคำทำนายมา 3 แบบ
อู้
นะครับ เลือกมาเถอะครับ
ตรงกลางแล้วกันค่ะ
ตรงกลางโอเค
เป็นคนเดินทางสายกลาง
เดี๋ยวเลือกออกมานะครับ แล้วลองอ่านดูแล้วลองให้คะแนนจาก0ถึง5 5 คือแม่นยำมากนะครับลองดู
อ่ะ ห้ามซองที่หยิบมาอันนี้นะคะ คุณอยากให้คนอื่นชื่นชอบและชื่นชมคุณเป็นอย่างยิ่ง คุณมักมีแนวโน้มจะจริงจังกับตัวเองมาก คุณยังมีความสามารถที่ไม่ได้นำออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์อยู่อีกมาก คุณมีจุดอ่อนเรื่องบุคลิกภาพบางอย่าง แต่ก็มักจะชดเชยจุดอ่อนเหล่านั้นได้ คุณมักมีปัญหากับการปรับตัวกับเพื่อนต่างเพศ แม้ว่าจะดูภายนอกเป็นคนควบคุมตัวเองได้แล้วมีวินัย แต่ว่าอันที่จริงแล้วเนี่ยคุณเป็นคนขี้กังวลแล้วก็รู้สึกไม่มั่นคงอยู่ภายใน ความมั่นคงเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักในชีวิตของคุณ ดรขาหนูให้เต็ม5
แม่นไหมครับ
เต็มห้า
เลยค่ะทุกอย่างที่พูดมามันคือหนูทุกอย่าง
เต็ม5เลยนะครับ เป๊ะมากใช่ไหมโดนเขาแล้วครับปรากฏการณ์โฟเรอร์เต็มๆฮะ
คือหนูโดนเหมารวม
ใช่แล้วครับ
ดรชินคะมาที่กลเม็ดต่อไปดีกว่าค่ะกำกวม
ครับ ครับ
อันนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็จะให้เข้าใจลึกซึ้งเดี๋ยวมีคำทำนายอีกแล้วครับนักวิทยาศาสตร์เราชอบเขียนคำทำนายเหมือนกันแปลกดี
ค่ะ
ลองอ่านดูนะครับว่าคำทำนายนี้แม่นขนาดไหน
อันนี้เป็นคำทำนายชาปากนะคะ บางครั้งคุณก็เป็นคนเปิดเผย อ่อนโยน และเข้าสังคมเก่ง แต่ว่าบางครั้งเนี่ยคุณก็เป็นคนที่เก็บตัวระมัดระวัง และบางครั้งคุณก็เป็นคนเฉยๆ อยากให้คนอื่นมาชอบและชื่นชมในตัวคุณ และคุณก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยังมีศักยภาพอยู่อีกมากที่ยังไม่ได้นำออกมาใช้เพื่อตัวคุณเอง หนูว่านี่ก็ตรงนะคะดร มันลักษณะคล้ายๆกับใบเมื่อกี้ที่เราอ่านไปเลย
ใช่ไหม โอเคกำกวมเนี่ยก็คือ อย่างสังเกตน้องทิพย์จะสังเกตว่าในคำทำนายเนี่ย ก็คือจะใช้คำว่าบางครั้งเยอะมากคำพวกเนี้ยเป็นคำที่กำกำกวมกวมจริงๆมันไม่ได้ทายอะไรจริงจังหรอกฮะก็คือถ้าพูดอย่างเงี้ยก็ถูกเสมอนะครับ
กลเม็ดสุดท้ายค่ะดรลวงว่าดี
ครับ
อันนี้นี่เขาลวงหลอกเรายังไงเหรอคะ
อย่างนี้ครับไอตัวคำทำนายเนี่ยทางจิตวิทยาเนี่ย วิจัยจนทราบว่าเวลาเราฟังคำทำนายเนี่ยถ้าทำนายเรื่องดีๆเราจะจำแม่นกว่า
ใช่ค่ะ
เรื่องไม่ดีเนี่ยโดยจิตใต้สำนึกเราจะพยายามปัดออกจากตัวฉะนั้นทายมาเนี่ย จำไม่ค่อยได้หรอกถึงแนะนำว่าให้จดไว้ว่าทายว่าอะไรบ้างเพราะว่าถ้าเราจำอันที่มันไม่ดีซึ่งทายไปแล้วเนี่ยเราจำไม่ได้เนี่ยในที่สุดเราจะจำอันที่ดีแล้วถ้าบังเอิญมันตรงเราก็จะจำว่าหมอดูเนี่ยแม่นมาก
ค่ะ
ซึ่งตัวเนี้ยเป็นกลเม็ดยังไงก็ฝากไว้นะครับชีวิตเราเรากำหนดเองได้นะครับอย่าไปเชื่อมากครับเรื่องดวง
เป็นข้อคิดที่ดีมากๆเลยค่ะดรชิน
ครับ
แต่ว่านี่ค่ะเมื่อกี้เนี้ยหนูก็ไม่ได้งมงายนะคะ แต่พอดีแบบซื้อมาพอดีก็เลยอยากจะลองดูดวงให้อาจารย์ดูอะค่ะ นี่เดี๋ยวหนูให้อาจารย์เลือกเลยนะคะ ว่าจะเป็นการงานความรัก
ฮัลโหลฮัลโหล
การใช้ชีวิตทั่วไป
อ๋อ ใช่ครับใช่ครับอะไรนะครับไปกาลาปากอสอีกรอบเหรอครับ เอ๊ะยังไงนะฮะ
กาลาปากอสเหรอคะ หนูไปด้วยค่ะหนูไม่ดูแล้วค่ะ
อ๋อครับครับครับจะให้เป็นไกด์เหรอครับวันนี้
ไปค่ะไปค่ะ ไปค่ะ ไปด้วยค่ะไปด้วย
ได้ครับได้ครับ เมื่อไหร่นะครับ
กาลาปากอส